บริษัทของเราตั้งมาตั้งแต่ รุ่นพ่อนะฮะก็จะเป็นปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้ชื่อเดิมว่าบุรีรัมย์ธนชัย แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นพชยางกูรภัทรกิจขนส่งนะครับ สวัสดีครับ ผมป้อนนะครับ พลธเนศ ชยางกูรภัทรกิจ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพชยางกูรภัทรกิจขนส่ง และพชยางกูรภัทรกิจทักนะครับ ซึ่งธุรกิจของเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งพืชเกษตรนะครับ เส้นทางที่วิ่งก็จะเป็นเส้นทางที่จากอีสาน สู่ภาคตะวันออกและอีสานสู่ภาคกลางนะครับ รถที่ใช้ในกิจการของเราก็จะเป็นรถบรรทุกจำนวน หกสิบถึงเจ็ดสิบ คัน รถส่วนมากของเราจะเป็นประเภทพ่วงคอกนะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นรถพวกพื้นเรียบ ใช้หัวลากพื้นเรียบนะฮะ การบำรุงรักษารถของเราเนี่ยก็จะใช้อยู่สอง step คือการเข้าศูนย์บริการ ฮะและอีกอย่างนึงก็คือ step บำรุงรักษาที่ บริษัทเราฮะ หลังจากที่เราซื้อรถอีซูซุมา เอ่อเราก็ได้เข้าศูนย์ทางคิงยนต์เนี่ยก็จะดูแลเรื่องศูนย์บริการ แล้วก็ดูแลเรื่องอะไหล่ อะไหล่ของแท้อะไหล่ชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่ทางเลือกให้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในขณะเดียวกันเนี่ยอะไหล่ทางเลือกที่ว่านี่คืออะไหล่ตีเพชรเนี่ยคือราคาจะถูกลง แต่คุณภาพเนี่ยทัดเทียมกับอะไหล่แท้ ซึ่งทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการใช้อะไหล่ลงได้มาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ลดคุณภาพ ในการใช้อะไหล่ชิ้นนั้นเลยครับ เรียกว่าคุ้มมากเลยกับอะไหล่ตีเพชรเนี่ยครับ การเก็บเหรียญน้ำมันของเราเนี่ยจะเป็นการเก็บเหรียญน้ำมันแบบเที่ยวต่อเที่ยว โดยการแยกน้ำมันเป็นการใช้น้ำมันรถหนักกับการใช้น้ำมันรถเปล่า การเก็บเหรียญน้ำมันเนี่ยก็คืออาจจะ มีข้อผิดพลาดบ้างนิดหน่อยฮะ ก็คือในเรื่องของการพอดจุดระยะทางอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็การเติมที่ไม่เต็มถังอะไรแบบนี้ฮะ ก็จะมี ก็จ่ายคนขับก็จะเป็นจ่ายเบี้ยเลี้ยงธรรมดานะฮะ แล้วก็คือคนขับเนี่ยก็จะได้ในส่วนตรงที่ว่าหากน้ำมันเป็นบวกเนี่ยคนขับก็จะได้ค่าชดเชยในส่วนของน้ำมันตรงนั้นไปนะครับ ส่วนในเรื่องของพฤติกรรมการขับเนี่ยส่งผลกับน้ำมันโดยตรงนะฮะ หากพฤติกรรมการขับไม่ดีเนี่ยจะทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันของรถเนี่ย มากขึ้นฮะ ซึ่งทางเราเนี่ยจะมีการอบรมพนักงานขับรถโดยที่คิงยนต์เนี่ยจะมาช่วยอบรมคนขับรถให้เรา ซึ่งตรงนี้จะทำให้พนักงานของเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นในการใช้รถและการขับรถได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นอกจากเราจะใช้บริการเรื่องศูนย์บริการกับคิงยนต์แล้วเนี่ยยังมีบริการนอกสถานที่มาดูแลรถให้เราถึงที่บริษัทบางครั้งเนี่ย รถในจำนวนมากๆเนี่ยการที่จะเอาเข้าศูนย์เนี่ยก็เป็นเรื่องยาก ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางค่อนข้างสูง แต่คิงยนต์เนี่ยนำทีมช่างมาดูแลเราถึงที่บ้านเลย สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์ได้ในส่วนของบริษัทเราเนี่ยมีการต่อตัวถังเองการใช้ ลูกพ่วงการต่อลูกพ่วงเองการต่อเทรลเลอร์เองซึ่งทางคิงยนต์และตีเพชรเนี่ยได้มาดูแลเรื่องของการติดตั้งตัวถังโดยหน่วยงาน อาร์ บี เอส ซี เนี่ย ได้มาอบรม นะครับทำให้เรามีความชำนาญและเข้าใจ ในเรื่องการติดตั้ง ทำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยมากขึ้นนะครับการใช้รถก็เลยจะทั้งปลอดภัยมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เทเลเทคเนี่ยได้ถูกติดตั้งมาในรถ Isuzu ตัวใหม่ๆของเราเนี่ยครับซึ่งเดิมทีเราใช้มิมาโมริอยู่ตัวนั้นก็จะมีมูลค่าค่อนข้างแพงแต่ตอนนี้ Isuzu เนี่ยได้มีเทเลเทค ซึ่งฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดใกล้เคียงกับมิมาโมริมากซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าจะใช้มิมาโมริเนี่ยเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ในการติดตั้งแต่ตอนนี้คือเทเลเทคเนี่ยมาทำหน้าที่แทนมิมาโมริ ซึ่งฟังก์ชันในการทำงานคล้ายกัน วิเคราะห์เรื่องพฤติกรรมการขับ วิเคราะห์การใช้น้ำมัน ทำให้เรารู้ต้นทุนของน้ำมันที่แท้จริงและรู้ว่าคนขับเนี่ยมีปัญหาในการขับรถในด้านไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบรกเรื่องการใช้รอบเครื่องเกินสามารถนำจุดเนี้ยมาพัฒนาคนขับได้อีก และการใช้งานของเทเลเทคเนี่ยจะสามารถดูแลเกี่ยวกับการเช็คระยะของเราสามารถที่จะเตือนเราว่าเออต้องนำรถเข้าศูนย์บริการเมื่อไหร่ต้องเช็คระยะเมื่อไหร่นะครับมันครอบคลุมระบบการจัดการเกือบทั้งหมดนะฮะทำให้เราทำงานได้มากขึ้นทำงานกับคนขับกับรถได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ธุรกิจของเราเนี่ยก็จะมีธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือภชยางกูรภัทรกิจทักนะครับซึ่งธุรกิจของเราตรงนี้จะเป็นขายรถมือสองเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยระบายรถเก่าในฟีดของเราด้วยนะตัวที่ ช่วยเราก็คือ Truck to Hand แล้วก็การขายใน Facebook ธุรกิจตัวเนี้ยมันต้องพึ่งการขายแบบออนไลน์ Truck to Hand เนี่ยก็ช่วยในการ ขายรถให้เราได้ง่ายขึ้นเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยให้คนได้เห็นสินค้าของเราได้มากขึ้นนะครับและการขายของเรามันก็ง่ายขึ้นครับ ที่เราเลือกใช้อีซูซุเนี่ยเพราะว่าอีซูซุเนี่ย คิดเผื่อคนที่ ใช้งานจริงอยู่แล้ว และ ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำการซื้อขายกันง่ายศูนย์บริการมากเข้าที่ไหนก็ได้ส่วนปลายน้ำเนี่ยก็คือเราเนี่ย ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถมือสองอยู่แล้วเรารู้ราคาว่าอีซูซุเนี่ย เป็นแบรนด์เดียวที่ขายได้ราคาที่ดีที่สุด ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลงทุนได้คุ้มค่ามากที่สุดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือคิงยนต์เนี่ยดูแลเราจับมือกับตีเพชรมั่นมือมั่นใจช่วยแก้ปัญหาเรามาโดยตลอดครับขอบคุณครับ คิงยนต์วางใจได้เสมอครับ